ครับสบายดีป้าป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะก็มาพบพ่อกับช่องน้องกลอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมนะโดยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามารับชมเมืองช่องน้องกลอยเลี้ยงแพะได้เลยแต่พัดหายป้าลุง
สบายดีพ่อแม่ ทุกทุกคน
โดยน้องป้าลุงเนาะสิไรสิ อ่าเดี๋ยวพัดกันป้าลุง เนาะโดยเพื่อพี่ โดยน้องป้าลุงเนาะก็ขออนุญาตไปหาพัดพ่อกันแล้วโดย ถามมาเบิ่งต้นน้องกอยพัดเนาะ ทีละเนาะก็ตาภาพมั่งคือป้าลุงเนาะก็อันนี้ หาสไลด์มาเนาะโดยหมูจะชิล่างจะชิเบิร์ดแล้วป้าลุงเนาะโดยเนาะ อืม เนาะโดยเนาะป้าลุง แล้วก็ก็ยันหนังนำบ่ พัดดีๆกันเนาะโดยเนาะป้าลุงยันเพิ่นบอก เพิ่นตกขี้ดินถือไก่เขี่ย เพิ่นเนาะโดยเนาะก็ก็หาก็มา แต่คงเฮียนนะโดย แบบพี่ อืมพอ
เห็นแตกตรงนี้
หลังเพิ่งก่อนป่าลุงมาเลยเนาะโดย
แตกมุด
แปะ
มันอยู่ในคลิปนี้
เออเลยเนาะป่าลุง ยังเหลือจานเดียว มาแรกก็ น้องก็จะสิไปหาเก็บพืชกับหมูแล้วก็ไปขุดบงมันเลยเนาะ ไอชีวีดูบงมันนี่ดอกนี่ เออโอเคได้แล้ว ไล่ไว้อัน นี่ป้าวันนี้เอาโดยนะป้า โอ้ป้าไว้ก่อน อืมโทรป้าลุงเนาะเถอะ โอ้ยโตอีกแล้วนี่เลย เดี๋ยวเราป้าลุงเราเบิ่งแล้วก็ไล่กัน แห้งไรเห็นซ้ายมาเลย ลงป่าลงเถอะพี่ เราก็ยังได้อยู่นะโดย หมูก็ไปทำไมนะโดยน้องป่าลุงเนาะโดย เนาะโดยน้องป่าลุง แค่เนาะโดยน้องก้อยก็ไล่กันเนาะโดยป่าลุง หมูก็ไปหาว่าปวกเนาะโดย คนเนาะโดยเนาะ ก็ยังไล่อยู่เนาะโดย แหละพี่เนาะโดยเนาะยังไล่ยังไม่ทันแล้วป่าลุง ไล่กันเนาะโดยเนาะป่าลุงแหละพี่เนาะโดย อ๋อ เนาะโดยเนาะป่าลุง ไล่กี่เบียดออกเลย เนาะป่าลุง อืมเขา แหละพี่เนาะโดยเนาะป่าลุง แล้วก็ นำทาง มาทันได้เราโดยเนาะป่าลุงเนาะ แหละเราโดยเนาะเนาะป่าลุงเนาะเถอะ ไอ้ก็ไปหา เก็บพวกปวกเนาะโดยเนาะป่าลุง อืมโทษนะโดย โดยน้องปลาลุงเนาะเพื่อน น้องก้อยก็ยังล่างอันนี้คือข้าวก็ยังอยู่นะโดยน้องปลาลุงเพื่อน พี่ น้องตัวทางไอ้อื่นกะ ดาวหัวมาโดยน้องก้อยก็ล่างข้ามอยู่ เพื่อนน่ะจังเลาะลงไปหา เก็บพื้นมาโดยน้องปลาลุง ไปเก็บใส่กระถางแล้วพื้นกันเอาโดยน้องปลาลุง ไล่กันปลาลุงมาโดย ไล่ดีกันนะโดยน้องปลาลุง อืมโถ ก็กันยังอันนี้อยู่นะโดยน้อง ปลาลุงมาโดย แต่พี่ อืมโถ ปลาลุงมาเพื่อพี่ ก็กันยังอันนี้อยู่นะโดยเนาะ ไหนพี่เบิ้งมันก็ทูนี่ออกกันนะโดยเนาะ แต่พี่ อืมต้องล้างเนี่ยที่ปลาลุงนะโดย แล้วน้องก็กะอันนี้ก่อนปลาลุงนะโดยเนาะ แล้วก็ทูอันนี้ออกนะโดย อืมโถ เดี๋ยวเราปลาลุงทูนี่ออกยังพันเบิดนะโดย อืมโถเสียทีนะโดยน้ำปลาลุง กะ ก่อนเลยเนาะปลาลุงเลย อืมโถนะโดย ที่หาเก็บ พื้นนะโดยแนมเห็นในแล้วนะโดย แล้วนะโดยเนาะปลาลุงไล่ก่อนโดย อืมโถนะโดยเนาะปลาลุง เราก็จะล้างชามนะโดยไปซื้อสวยคือจานโดยเนาะ ล้างจานมาโดยไม่ใช่แล้วก็ ล้างแล้วนะโดย แต่ว่า อันนี้อยู่นะโดยเนาะปลาลุงยังเปื้อนอยู่โดย อืมโถ เนาะเสียคือปลาลุงเสีย เห็นนะโดย พอจะล้างล้างยังเหลือสองใบนะโดย ออกน้ำมาโดยเนาะปลาลุง คนกำลังที่นะโดย ล้างดีๆก่อนนะโดยเนาะปลาลุง อันนี้ทั้งแม่ยังเห็นกินอยู่เนาะโดย บนแล้วก็ ไล่ก่อนเนาะโดยลูก น้ำมันจะไหลไปนะโดยเนาะปลาลุง เอาผักบัวไปที่ไหนนะโดย การไล่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยเนาะปลาลุงแหละเพ เนาะกับประมาณนี้น้องก้อยไล่เรียบร้อยนะโดย จะเอาไปไว้คือกันเผื่อเนาะโดยเนาะปลาลุง เฮ้ พ่อก็ยังเกลือปลาเกลือยังอยู่เนาะโดยเนาะปลาลุงเนาะ และผู้กระถาไปเบิ่งต้นน้องก้อยเนี่ยแล้วเนาะโดยก็ไปเบิ่งเลยก็ตัดภาพนั่นสิแล้วเนาะพี่ โดยสบายดีนะโดยทางแม่
สบายดี
โดย เนาะพี่แหละพี่เพิ่นก็ยังขวจิรออยู่เนาะโดย
อืม
จิรอน้องก้อยไปขุดกับหมู่และแม่ก็ขุดตืมไอ้อื่นก็ซับตืมเนาะโดย
เชื่อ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 
อืมเจนี่ก็ไอ้ไอ้อื่นกับหมู่ก็ ยังไปหาหัวปวกเนาะโดย
โอ้ปวดมาเกลือป่า
โดย อืมโทเนาะโดยเนาะป่าลุงคืออะไรพี่
เชื่อ
โอ้ไก่ก็หลายโดยจักสิได้ไก่พื้นก็
อืม
น้องก้อยก็ยังสิไปหาเก็บอีกอยู่เนาะโดย
เก็บมาไว้แล้วฝนตก
โดย
ฝนตกผมมีตีนดังเลยนี่
เนาะพี่เนาะโดยเนาะป้าลุงโดย อืมโทษเนาะโดยเนาะป้าลุง และพี่ทางพ่อก็ยังเกลือป้าเนาะโดย
อืมเรือป้าไปเบิ่งแล้ว
โดย
ปวดจีรอก่อน
โดยพี่น้องก้อยก็สิพา
อืมเดี๋ยวจีรอร้อยไปกว่าต้น
โดย ผู้พ่อเพิ่นก็เก็บตีนจักสิไปเกลือป้าจักสิไปเกลือหยังนะโดยเพิ่นก็เกลือแล้วเรียบร้อยนะโดย น้องนี่ก็เพิ่นก็เกลือก็เห็นยุบยิบยุบยิบจู้เนาะโดย เดี๋ยวนี้ป้าตัวนี้ขึ้นมานะโดยเนาะป้าลุง ป้ายังแหละ มาน้ำสนใจเลยอยากเห็นแน่โดย มาโดยเนาะป้าลุง และพี่น้องผู้พอก็ อันนี้เขาเอาผู้ป้อถูกป้าโดยเนาะป้าลุง และพี่ เนาะโดย ปลาโดยเนาะปลาลุงเห็นยุบยุบยิบยิบอยู่พู อืมโทษนะโดยเนาะปลาลุง คงมาละถกหัวอาหารซ้ำเนาะโดย ผูกกบตัวนี้ผูกอืมโทษนะโดย เห็นหัวอาหารเพิ่นกระโดดขึ้นมาจังเพิ่นกระโดดขึ้นลงไปหยาดป้าแหละเนาะโดยเนาะป้าลุง
ทางใดแล้วเขาบอกอื่นที่มีสมอง
ฮะ ผู้เด้ผู้ขี่รถลงไปเอาทางผู้
ไปแล้ว
ไปแล้ว โดย เดี๋ยวน้องก้อย โดย น้องก้อยก็ยังสิไปอันนะอยู่ไปหาเก็บพื้นแนมเชนเพิ่นรถดับอยู่นั่นก็สิอยู่ซอยเพิ่นอยู่ดอกเนาะโดย อืมโธ่ โอ้ปลาพอก็หวานแถวน้องนอกเพิ่นนี่แหละเนาะโดย เพิ่นจังกิน ได้หลายโตเนาะโดยเนาะปลาลุง โอ้ อืมโธ่ ปลานี่เพิ่นก็เกลือแล้วแล้วเนาะโดยภาคนี่ก็ ก็แล้วเรียบร้อยนะโดยเนาะ และพี่ก็คอยเข้าไปนะโดยเนาะปลาลุงยันเพิ่นยังอยู่อยู่ เดี๋ยวนี้เนาะโดยเนาะปลาลุงหยบๆยิบๆอยู่โดย อืมโทษเนาะโดยเนาะปลาลุง ไปใส่ละ โถคนนี้น้องก้อยมาผู้กบตัวผู้โถ รักแห้งรีบปลาลุงผู้ขายหอยกันนะโดย อืมคนโดยเนาะปลาลุงไปไป ทางอะไรอื่นก็ไปแถวทางผู้แหละผู้ทางป่าผู้แหละเนาะโดย น้องก้อยก็ยังอยู่นี่อยู่นะโดยเพราะว่า เด็กกบตัวนี้ปลาลุงผู้คนจะเห็นน้องก้อยโดดลงโดดลงนะโดย อืมโทษนะโดยเนาะปลาลุง และพี่นะโดยเนาะปลาลุงพี่ อืมโทษนะโดยเนาะ และพี่นะโดยน้องก้อยก็คงสิไล่ล่าเนาะป้าลุงนะโดยน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนนะโดยขอบมกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยจนจนจนจบ ขอให้ป้าลุง อยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า เงินไหลนอง ทองไหลมา ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ไหลเข้าหลายกว่าเก่า ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสน เนาะโดย อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเนาะโดยเนาะป้าลุง เป็นห่มโพมใจให้ลูกหลานตลอดไปอายุยืนยาว ลูกหลานตลอดไปเด้อโดยป้าลุงเอาอา สาธุบ๊ายบาย